ประกันภัย สองสองสอง ประกันภัย สองสองสอง ประกันภัย สองสองสอง มาแล้วจ้า กรมธรรม์ประกันอุบัติเหตุสงกรานต์สุขใจ พลัส เบี้ยประกันเพียง สองร้อยยี่สิบสอง บาทต่อปี คุ้มครองสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท และยังมีค่ารักษาพยาบาลสูงสุด ห้าพัน บาทต่อปี โดยมีข้อตกลงความคุ้มครองดังนี้ กรณีเสียชีวิต สูญเสียมือ เท้า สายตา หรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง จากอุบัติเหตุ คุ้มครองสูงสุด หนึ่งแสน บาท กรณีเสียชีวิต สูญเสียมือ เท้า สายตา หรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิง จากการถูกฆาตกรรม ลอบทำร้ายร่างกาย หรือโดยสารรถจักรยานยนต์ คุ้มครองสูงสุด ห้าหมื่น บาท กรณีเสียชีวิตจากการเจ็บป่วย หลังจากระยะเวลารอคอย หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ชดเชยค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพ ห้าพัน บาท กรณีเจ็บป่วย รับค่ารักษาพยาบาลเนื่องจากอุบัติเหตุ ตามจำนวนที่จ่ายจริงสูงสุดไปอีก ห้าพัน บาท แล้วใคร ใคร ใครแหละที่จะมีสิทธิ์ทำประกันภัย ก็คนที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบ ปี ถึง หกสิบ ปีบริบูรณ์ ณ วันที่ทำประกันภัย คุณเองก็ทำได้ง่ายๆ ด้วยบัตรประจำตัวประชาชน พร้อมระบุชื่อผู้รับประโยชน์ สามารถซื้อประกันภัยได้ที่บริษัทประกันภัย เซเว่นอีเลฟเว่น เทสโก้โลตัส บริษัท ที คิว เอ็ม Insurance Broker จำกัด ธนาคารออมสิน ที่ทำการไปรษณีย์ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนคปภ.หนึ่งหนึ่งแปดหก นะคะ อุ่นใจทุกทีที่มีประกันภัย